กฎหมายของไทยในปัจจุบัน มีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อพระภิกษุ กล่าวคือ พระภิกษุเมื่อตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา หากพนักงานสอบสวนเห็นว่าต้องควบคุมตัวไว้ หรือศาลไม่ให้ประกันตัว ก็ต้องสึกขาดจากความเป็นพระทันที ทั้งที่คดียังไม่ได้พิพากษา คิดเอาง่ายๆว่า ถ้าไม่ผิดก็บวชใหม่ได้ เปรียบเทียบกับคดีของคนทั่วไป หากผู้ต้องหาถูกควบคุมตัว และมีกฎหมายระบุว่า ให้ประหารชีวิตก่อน โดยให้เหตุผลว่าถ้าคดีพิพากษาแล้วไม่ผิด ก็ไปเกิดใหม่ได้ ทุกคนย่อมเห็นตรงกันว่าเป็นกฎหมายที่ อยุติธรรมอย่างยิ่ง เคยมีพระภิกษุที่ถูกจับสึก เพราะพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวหลายราย อาทิเช่น เจ้าคุณอุดมวัดเทพศิรินทร์ ในเครือคดีราช เป็นข่าวครึกโครม แต่สุดท้ายศาลฎีกาพิพากษาว่าท่านไม่มีความผิด ใครจะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น และท่านก็ต้องตายไปด้วยความช้ำใจต่อความอยุติธรรม ที่ท่านได้รับ ยิ่งกฎหมายเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหา คือเจ้าหน้าที่ต้องหาไปก่อน แล้วให้จำเลยไปแก้คดีที่ศาลยิ่งอันตรายมาก เพราะพระภิกษุสามารถถูก แกล้งจับสึกได้ตลอดเวลา ดังตัวอย่างวัดพระธรรมกาย ถูกแจ้งความดำเนินคดีถึง สามร้อยกว่าคดีในเวลาเพียงครึ่งเดือน และมีคดีจำนวนมากที่มีความสุ่มเสี่ยงว่าจะไม่ได้รับการประกันตัว ตั้งธงว่าจะขอศาลฝากขัง ซึ่งการเลือกปฏิบัติ ทั้งที่บางคดีถูกตั้งข้อหาโดยยังไม่มีความผิดชัดเจน และคดีลักษณะเดียวกันนี้ หากเป็นผู้ต้องหา รายอื่น ก็จะได้รับการประกันตัวไป พระก็ต้องเสี่ยงต่อการถูกจับสึก ทั้งศาลยังไม่พิพากษา หลายร้อยครั้งแล้ว พลาดแม้เพียงครั้งเดียว ก็ต้องตายจากความเป็นพระทันที แม้ศาสนาอิสลาม ก็ยังเรียกร้องให้ออกกฎหมายชาริอะห์ ชาวอิสลาม ดังนั้นคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่ควรจะต้องยกเลิกกฎหมายที่สามารถเป็นเครื่องทำลายพระพุทธศาสนา และฆ่าพระภิกษุจากพระธรรมวินัย ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามสึกพระโดยที่คดียังไม่ได้พิพากษาจนถึงที่สุด สอง ระบบพิจารณาคดีที่ใช้กับพระภิกษุ ควรเป็นระบบไต่สวน ซึ่งให้อำนาจศาลในการแสวงหาข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานเพิ่มเติมในคดี นอกเหนือไปจากคู่ความเสนอต่อศาลได้ เพื่อให้พระภิกษุได้รับความเป็นธรรมในการพิจารณาพิพากษาคดี สาม คดีของพระภิกษุ ให้ตั้งศาลสงฆ์ขึ้น มีคณะพิจารณาไต่สวนเฉพาะ มีผู้แทนคณะสงฆ์เข้าร่วมพิจารณาด้วย โดยยึดหลักพระวินัยร่วมกับกฎหมายทางโลก ถ้าหลักฐานไม่พอก็จบกันไป ถ้าหลักฐานพอก็ดำเนินคดีไปตามกระบวนการยุติธรรม สี่ การพิจารณาไต่สวนให้ทำในวัดที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เสียสมณะสารูป ห้า คดีใหญ่ที่เป็นที่สนใจ ให้เชิญองค์การพุทธทั่วโลกร่วมสังเกตการด้วย เพราะพระภิกษุทั้งโลกก็ใช้พระวินัยของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน หยุดฆ่าพระภิกษุจากสมณเพศ หยุดระบบกล่าวหาต่อพระภิกษุ จบแถลงการณ์
งั้นขอเชิญภาษาอังกฤษต่อเนาะทางวัดก็ยังคงถือการปฏิบัติธรรมอย่างสันติและก็อหิงสาก็ยังให้สาธุชนอยู่ในวัดอย่างสงบนะ จะกี่วันก็ตามวัดธรรมกายก็ยังคงยืนยันนะเหมือนเดิมว่ายังคงปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในวัดอย่างสงบและก็สาธุชนที่มาอยู่ในวัดเนี่ยก็เป็นเจ้าของวัดร่วมกันสร้างวัดมามากกว่าสิบปีบางท่านก็เข้าวัดมาตั้งแต่หลวงพี่ยังไม่เกิดเลยเนี่ยก็รักวัดก็เลยเข้ามาปกป้องและก็รักษาวัดที่ตัวเองได้สร้างไว้เนาะ
พี่คะแต่จากแถลงการณ์ของวัดนะคะเหมือนกับว่าทางวัดไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญธรรมของไทย
ทางวัดเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของประเทศไทยและก็ยอมรับในระบบยุติธรรมของประเทศไทยจึงขอให้ได้โปรดท่านผู้มีอำนาจได้ให้ความยุติธรรมแก่วัดพระธรรมกายด้วยเถิด ก็เพราะว่าพระเนี่ย บางที ยังไม่มีความผิดอย่างหลวงพ่อธรรมชโยปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงตั้งข้อกล่าวหาเท่านั้นยังไม่มีความผิดเลยแม้แต่น้อยแต่ก็มีหลายคดีมีหลายเคสนะที่ผ่านมาใน มีหลายเคสเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตที่พระ โดนให้ถูกรัดขาก่อนแล้ว จึงค่อยพิจารณาคดีปรากฏว่า พระก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนั่นคือการที่พระลาสิกขาไปก่อนแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าประหารชีวิตพระจากความเป็นพระทั้งทั้งที่ไม่มีความผิดเลย เดี๋ยวขออนุญาตให้แถลงเป็นภาษาอังกฤษให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามตอบคำถามต่อไปเนาะขอท่านสื่อมวลชน ทางวัดพระธรรมกายก็ยังขอยืนยันเหมือนเดิมว่ายังคงปฏิบัติธรรมอย่างสงบและสันติยังสวดมนต์อยู่ในวัดอยู่ปกติเพราะญาติโยมที่มาอยู่ตามประตูต่างๆก็มาด้วยศรัทธาแล้วก็มาด้วยความเป็นเจ้าของวัดเนาะจะกี่วันก็ตามวัดธรรมกายก็ยังยืนยันเดิมนะว่าสวดมนต์สงบสติอหิงสาแล้วก็ขอวิงวอนไปถึงท่าน ผู้มีอำนาจได้โปรดได้ยกเลิกม สี่สิบสี่ เพื่อเห็นแก่ ชาวเพื่อเห็นแก่ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ และก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะ
พระอาจารย์คะ
อันนั้นเข้ามาด้วยศรัทธาทางวัดไม่ได้ไม่ได้มีความเชื่อมโยงอะไรกันเลยไม่ได้ทราบอันนี้เข้ามาด้วยศรัทธา
พระอาจารย์คะข้อเสนอที่โดยเฉพาะเรื่องการสึกพระเนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่ ดี เอส ไอ ออกมาบอกไหมคะว่าในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี การ ว่าจะ พระธรรมชโยค่ะ
คือเรื่องการสึกพระเนี่ยมีมาหลายคดีมากแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของหลวงพ่อเท่านั้นแต่เนื่องจากว่าหลวงพ่อท่านมี ศิษย์เป็นห่วงท่านเนาะแล้วก็เลยว่า มีการพูดเรื่องวันนี้
ถ้าข้อเรียกร้องของห้าข้อห้าชั้นนะเพราะคดีที่ใส่ ที่รัฐเองก็กระบวนการของพระธรรมชโย เข้าสู่กระบวนการตามปกติกับ ก็
ก็ไม่ถือว่าช้านะ ก็ยังถือว่ายังยังในขั้นที่ระยะยาวก็จะเป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนาต่อไป
ยังมีความพยายามที่จะเข้าพื้นที่อาคารรักษาหาทาง ดี เอส ไอ ติดต่อหรือว่าเราพร้อมที่จะให้ตรวจสอบยังไงคะ
ก็ต้องซีคุยต่อเนาะ
คือขณะนี้เอง ดี เอส ไอ ยังไม่ได้ติดต่อ หลังจากวันนั้น ดี เอส ไอ มีการพยายามติดต่อทางวัดไปอีกไหมคะ
ก็พยายามสื่อสารกันอยู่อันนี้หลวงพี่ยังไม่ทราบรายละเอียดถ้ามีรายละเอียดแล้วเดี๋ยว จะมานำเรียนสื่อมวลชนต่อไปเนาะ
คะอย่างที่หลวงพี่บอกว่าพระสงฆ์หลายรูปที่อยู่ในเรือนเรียน แล้วก็มีแต่แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็มีอีกหลายรูปเช่นกันที่ไม่ได้มีการโดนจับ
เพราะว่าเข้าสู่กระบวนการเชื่อในความบริสุทธิ์ใจค่ะ อย่างนี้แล้วกรณีของทางพระธรรมชโย ทางวัด
ก็ทางวัดก็ยัง ยังไม่มั่นใจนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่เคสที่ผ่านมาอย่างที่บอกที่มีพระโดนดำเนินคดีไปอ่ะ แล้วก็โดนสึกจากความเป็นมณเพชรซึ่งมันดูเหมือนจะรุนแรงเกินไปเป็นการประหารชีวิตพระเพราะฉะนั้นทางวัดก็ยังคงไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจึงอาจมีการได้ยื่นข้อเสนอลักษณะนี้ออกมานะ
เรียกร้องของท่านเนี่ยสังคมอาจมองว่าพระจะอยู่เหนือกฎหมายหรือเปล่าท่านครับ
ขออนุญาต จบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้เนาะขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่าน
ค่ะขอถามถึงพระสนิทวงศ์
สื่อมวลชนทุกท่านนะ
สนิทวงศ์เลขาตอนนี้ได้
ยังไม่ได้ดูท่านนะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะไปแล้ว ฮาร์ดเหรอ
안녕하세요.